โอ๊ย
เป็นค่ะ
เลิศ
อืม ไม่ลุกแน่นอน ตาตาช้างหยุด
น้องสาว
ครับ ไหนตรงไหน
อุ๊ย
ค่ะ
อุ้ยแจ็คมาแล้วมั้งอ่ะ อ่ะลูกสาวลืม
ตกใจเลย
อืม
มองตรง
เฮ้ย
มองตรงอีก
โฆษณาพี่นุ่มเลยเหรอ
อืม
หนังตามันก็จะตกอย่างเดียวเลยว่ะ
อืม
M100ต้องเข้าหนูละณจุดนี้
ไม่ได้ละ <laughs> เหมือนองศาผิด
ตาปิด
อ่ะดีดีนะแล้วก็มอง มองไปเลย มองไปเลย
แม่เคยไหมมันอยู่ในจุดที่ control หนังตาตัวเองไม่ได้
อ่ะลืมก่อน <laughs> มันไม่ <laughs> อ่ะ เออ เลิศ สาวทำได้แล้ว เออ อะไร
ครับพี่ดวงทยอยแต่งตัวชุดเอ็กต้าทุกคนได้เลยนะครับพี่ รับทราบค่ะ
เลิศ โอ้โห
เยอะมาก
เอาไว้ที่โต๊ะ
ไม่ต้องงงมาก
ไว้ที่โต๊ะแล้วกันไว้ที่โต๊ะแล้วกัน
ไปเริ่มกินจากอะไรก่อนหรือว่ายัง
เดี๋ยวค่อยกินก็ได้
ยังเนาะ
หรือว่าสักชิ้นหนึ่งตื่นเลย นิดนิด
กลัวกลัวผัวอึ
อืม ไม่มองปมจะเก็บปมยังไงดีปมมันใหญ่
หรือจะลูก หลักถูกไปเลย
ก็เดี๋ยวแกะอีกอะ
มันเดไป
เดี๋ยวแกะเป็นหางม้าธรรมดาอีก
ยามลมโชยมา
คือชิ้นเนี้ยต้องห้ามแบบโดน product เยอะอะ
ยามลมโชยมา
อ๋อ
มาแน่
น้องลืม น้องลืมเงย ลืมนะ
พี่เต๋าตรงตู้กดมันมีM100ป่ะ
ไปดู
น้องสวัสดิการมีเต่าออกไปเลย
มีเดี๋ยวไปดู
ไม่ไหวอะ
ของทยาจ้ะ
ไม่พยายาม
อืม
ไม่จะกลับมา
สงสารต้องเป็นอย่างนั้น
ตื่นแล้ว
ไม่ตรงตามดิว ร่างทรงดิว
งงปะ
มันจะลง
อ่ะร้อยหนังยางแล้วกัน เพราะเดี๋ยวอีกทรงเราต้องใช้
โอ๊ยตาย
มันเป็นการสู้ชีวิตเข้าใจปะ
โอ้โห
มันจะมีศิลปินคนไหนที่แฟนคลับจะได้เห็นทั่วทุกมุม ขนาดนี้
ไม่มีนะ นี่แหละคนเดียวนี่แหละ หลับให้ดูกันแล้ว
ร้องเพลงมั่งกินเหล้ามั่งอะไรมั่ง มาเรื่อยขายของมั่ง
เออ ได้อยู่นะไข่ของเมื่อวานนี้ก็ขำอยู่เลย
ขายของขายคำ
เลิศ
โทษค่ะ เดี๋ยวนะแปลกนะ
อันนี้ไว้นี่กันเนาะ
อะไรเนาะ ไว้นี่ไว้นี่
นี่นาเดียตอนนั้นกี่โมงอะเสร็จอะ
มัน
เขา
ไม่ได้แช่มาก็เลยใส่อันนี้มานะ
เขาก็เอาเขาเอาบ่ายนะ 51 แล้ว
ใส่เป็นแก้วนะมันไม่ได้แช่
ก็เดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวทำผมหญิงแป๊บนึง
ถ้าผมใครวะ
หญิง
ดาถา
อืม
อ๋อ อ๋อแว็บเดียวจริง
อืม
ตอนนี้ก็แต่งหน้าไวอยู่
มันไม่มาเลยมั้ง
กลิ่นเขาเอกลักษณ์มาก
<laughs> เก๊กฮวยเหรอ
เก๊กห่วยมาก
เก๊กฮวยชงเข้มข้นมากๆสีเข้ม
เก๊กห่วยไหม
เอ็มนะทุกคนไม่ใช่เบียร์
<laughs>
เอ็มร้อยเอ็มร้อย
สี่แก้วแล้วนะอิงฟ้าเครื่องดื่มเธอสำหรับเช้านี้
นี่คือแก้วที่หนึ่ง แก้วที่สอง แก้วที่สาม
กูงงกับอิงฟ้าอยู่ตอนนี้
แก้วที่สี่
แก้วที่ห้า
ห้า นี่คือเครื่องดื่มของอิงฟ้าสำหรับเช้านี้
จะอยู่ไปถึงนู่นเลยนะตี 3
เพราะว่าวันนี้มีสองอีเวนต์
ฟ้าเดี๋ยวลอง
ไกลละ
เดี๋ยวลองตามตัวนี้ดูก่อนนะ
ฮะ อ๋อ
อ๋อคิดว่าได้
อ๋อ
หลับไม่ได้เลยหนังตาเนี่ยมันพร้อมจะแบบ วืดอะ
แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนชุดมากี่โมงอะกี่โมง กี่โมง ไม่เปลี่ยนหมายถึงเปลี่ยนผม เอาเปลี่ยนผม ถ้าเปลี่ยนชุด ถ่ายเซสชั่นนานไหมชุดแดง แล้วเดี๋ยวไปแล้วกลับมาใหม่ เออ
ลูกสาวลุงอยากมองเพดาน เพดานหายใจ
คือฉันทำจากคนไทย เออ ได้ชั่วโมงเห็นไหมได้กลับมา
เลิศ
ขอบคุณค่ะ
แล้วกูนอนกี่ทุ่ม
นาตาล
ไม่อยากนอนีกึ่ง
จ้าจริงๆก็ได้หมดแหละนาตาลีเออเอาขาวแล้วไม่มีเหลืองก็ขาวเออยังไงก็ได้หมดแหละชิวๆชิวๆค่ะ จ้าเจอกันลูก ถ้าคีนูนก็ได้นะหรือว่าจะไปแวะเอาวันเนี้ย เดี๋ยวจะไปเอาให้ ก็ตอนเย็นเดี๋ยวก็เข้าไปเอาให้เองแล้วกันที่ออฟฟิศใช่ไหม ออฟฟิศเขาปิดกี่โมงวะบอกเดี๋ยวพี่นาเดียเข้าไปเอา ได้ค่ะอันนี้คุยกับนกกี้คุยกับนกกี้ปะ อ่า รู้จ้าก็บอกนกกี้เดี๋ยวพี่นาเดียเข้าไปเอาจ้า จ้าขอบคุณค่ะ โอ้ยนาตาลีก็ชอบ เอาไปเถอะ
แล้วเพลงโจ๊ะมากเลยอะ
อะไรนะ
เพลงโจ๊ะมาก
มา เพลงอะไรดีแม่พูด
ไม่ใช่ว่าเพลงที่เราจะถ่าย MV โจ๊ะมากใช่ไหม สภาพ
โจะ ต้องเป็นอีกคนหนึ่งอะค่ะ
อ่าโอเค
ประมาณว่าถ้าเราเริ่มตั้งแต่ประมาณแบบ 10 15 11อะไรเงี้ยก็จะประมาณแบบเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
นี่ไงอีตัวเนี้ย
ไหนแอปนี้ เออก็ใช่ไงก็มัน TikTok แหละแต่เหมือนเน้นแต่คอนเทนต์
feel Pinterest
เออ
คล้ายๆอารมณ์คล้ายๆ Pinterest แต่
แต่เป็น TikTok
อ๋อแต่เป็นแบบวิดีโอใช่ไหม
เออเป็น TikTok ก็คือก็มันคือก็ของมาจาก TikTok นั่นแหละแต่เน้นคอนเทนต์เขาบอกแล้ว แต่จริงๆอันนี้ก็มองไปก็ไม่เห็น แต่ถ้าอันนี้มันจะกล้องถ่ายก็โอเค
กล้องมันต้องชิงช้า
เออ เพราะข้างหน้ามันสวยอยู่
หนูว่าเขาทำแค่หางแดงๆ
อืม อืม สวัสดีค่ะ จ้า
มีห้องน้ำไหมเอ่ย
พี่เพชรไปทางโน้นเลยจ้ะ
มันมีแต่ขอค่ะ
โกอะครับ
ห้องน้ำ
อันนี้เป็น
มาแล้วคิ้วแดงไหมใส่เพชรไหม
พัก
มาหรอ
อืม อิงฟ้าเอ้ย
แม่ช่วยด้วย
พี่เต่ามีฝรั่งเยอะมากเลยอ่ะ
จริงป้า
เยอะมาก
มีชมพู่ไหมหิว
จริง โอ้งงนะ เขามองหนูแบบเหมือนเขาแอบชอบ
โอ้ยตายตายตาย
หนูรู้สึกไม่ปลอดภัย
ตาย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 
รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ
อยากออกไปบ้างจังเลยอ่ะ
เขามองเราแบบอยากกินอ่ะแม่
ฮะ
เรารู้สึกแบบไม่ปลอดภัยอ่ะ
กลับไหม
ฮะ
กลับบ้านเถอะปะ
กลับไหม
จริงเหรอ
อืมเพราะว่าหนูดูแล้วจะกลัวนะ
ใช่หนูแอบกลัวนิดนึง
เออเออเออ
หนูลืมไปแล้วว่าหนูตั้งกล้องไลฟ์ไป
ฮะ
แต่พอได้อยู่
อะไรนะคะ
ยังไม่ได้รูปเลย
เพิ่งรู้ว่ามีอีก
เป็นเยอะอะ น่ารักเลยชุด
สวย
น่ารักชุด
สวยลืม
ตาแดงเลย
โอมัสคาร่าฉันไปไหน กระเป๋า เพดานได้ไหม
ไม่รู้ สารพัดของเปรี้ยวเลย
มาหมดค่ะ
ไอ้หนูดูเอ็มร้อยยัง
อะไรที่ว่าเปรี้ยวในสยามประเทศ
กินเอ็มร้อยยัง
ดึก
โอ้ยแม่เขาไป สวนสนุกพร้อมเสิร์ฟ
ผู้ชายเยอะเนาะแม่
ผู้ชายอะเขาเป็นฝรั่งเศสหมดเลยนะ
เออ
parlez français นะมึง
เขาเป็นเด็กฝึกงานที่ออฟฟิศเขาบอก
เออหนุ่มฝรั่งเศสทั้งนั้นโอ้ my god
เราเขามองแม่ไหม
อะไรนะ
เขามองแม่ไหม
แม่มองเขามากกว่า แม่มองเขามากกว่าถึงแม้ว่าเขาจะแต่งเป็นโจ๊กเกอร์แต่แม่ก็อยากกิน
ผมยาว ผมยาวแพ้ผมสั้นจบ
กูก็มองจิกเขาเลย
แม่
ได้ไม่ได้ไม่รู้
อุ๊ยนั่นมือไม้ก็อ่อนเลย <laughs> มือไม้อ่อนสุด
แม่ดูสิพี่นาเดียแบบไม่ได้เลย
เขาหลิวเตอร์หัวตลอดเวลาค่ะ
แน่นอน
เออ
กินข้าวกันนะยังทำอะไรกันอยู่ทุกคน
อิงฟ้าพูดคุยกับแฟนๆหน่อยลูก
อ๋อแต่พวกฉันก็เมากันไม่หยุดเลยนะ
แต่เขาอย่าหลับลูก อย่าเพิ่ง
ตอนนี้แฟนๆรู้แล้วนะ
หลับนะลูกมาเลย
กิบหนำ อืม
แม่ใน TikTok คนเยอะไหม อุ้ยบ้านช่ำอยู่เนาะ
ไปไหน ถอดรองเท้าเหรอ
ไม่
นั่นอะไรคะเอาพี่มาสิ
No
ไม่จะยืนอยู่ข้างเธอยิ้มไกลพอยิ่งพา
คืออะไร
ไม่
ไม่ไหวหรอเมื่อเช้าไม่ไหวหรอไปนอนตรงนั้นไหมกางเกงงาน
ดีนะเนี่ย เสียงดีนะ
จริงเหรอ
ฝรั่งเศสไหม
ไม่ใช่
เอาเลย
ไม่ใช่ไม่ไหวแม่มันเหมือน
นอนกางเกงงานฝรั่งเศสไหมลูกข้างนอกอ่ะ
เหมือนเมื่อคืนหลังมันผิดท่า
กรอกแกรกเหรอ
มันกรอกไปหน่อยมันต้องแบบหาอะไรพลิกให้มันแบบแข็ง
ไว้ อย่างนี้ เธอเข้ามาทุกที ในใจของฉัน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยว เราจะเริ่มด้วยการที่ถ่ายที่อิงฟ้า ก่อนนะครับที่ทั้ง
ช่วยมาดูน้องข้างในห้องด้วยค่ะตอนเนี้ย
ตรงโซฟาแล้วก็ตรงเคสนะครับแล้วต่อไปเราจะถ่ายเป็น
น้องค่ะก่อนที่จะถ่ายอิงฟ้าน้องมาดู
พี่เวย์ นะครับแล้วก็เป็นซีนพี่เวย์กับ
อิงฟ้าด้วยค่ะ
แม่ต้องเสร็จแล้วนะ
อุ้ยเสร็จนานมากแล้วค่ะ
โอเค
พร้อมแล้วค่ะ
ทีมเขายังไม่เสร็จเลยลูก คุณแม่เสร็จนานมากแล้ว
อืม
ใส่ใส่บาร์
มันไป และไปกันใหญ่ หัวใจ ของฉัน
เพิ่มสปอตไลท์ สปอตไลท์ขึ้นหน้า ดีหรอ very nice หรอ ไม่รู้ กินอ่ะ อร่อย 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 แบบเที่ยงว่า โจ๊กที่มันมีหมู ไม่ข้าวกล่อง เออไม่มีข้าวกล่อง
อยากให้พี่เต๋าไปเล่นตู้เนี้ย
อะไรอ่ะ ก็มี มันคืออะไรอ่ะ
ที่ว่าแจกไอศกรีมฟรีแต่เราต้องทำตามที่มันบอก
ที่สยามเหรอ่
ใช
ไปตู้นั้นใช่ไหม
ใช่แม่
ตู้นั้นนะ นางเป็นคนดูหรือว่าคอมพิวเตอร์สั่งอ่ะ
นะเออมีคนอยู่ข้างในไหม
อ๋อ โห ไปเป็นสีเหรอ
ใช่
วอร์มเหรอ
เป็นแบบ warm ๆนิดหน่อยกรุบกรุบ
ที่เราห่างกันอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไรเหงาเหมือนฉันบ้างไหม
นี่ไงบอกมีข้าว
ก็ยัง
เราเปลี่ยนสีไฟใช่ไหมแม่
ใช่
ตาหนู
เป็นสีไฟค่ะอีฝา
ตาหนูมันไปแล้ว
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยตื่นเลยเนาะ
ทำไม
แก้มอีกนิดหนึ่งก็เป็นใส่ส้มๆหน้า
อืมหายก็เหรอ
หลับได้ไหม
ไม่ได้หลับ ไม่ได้หลับ
ทำสมาธิ
ทำสมาธิก่อนจะไปถ่าย MV เพราะว่ามีเต้นด้วย
ใช่ คือนั่งเครียดอยู่แหละไม่ได้หลับ สีส้ม ส้มส้มส้มเอาส้มไหนส้มนี้ดีกว่า
ทุกคนจ๋าฝากเตือนด้วยนะคะอย่าเพิ่งไปอยู่ใต้ไฟนะเดี๋ยวไฟหล่นใส่หัวค่ะ
ว้า ว้า
อันตรายนะฝากระวังกันด้วยครับผม
อ้าว ฉันได้ยินอะไรผิดหรือเปล่าอ่ะ
อันตรายนะด้วย
แล้วคนแรกที่เข้าไปได้ไฟคือใคร
พี่ดูของไหนเอ่ย
สรุปอิงฟ้าค่ะ
อิงฟ้าขออนุญาตอยู่ใต้ไฟ
แล้วก็หน้าแก้มอีกรอบหนึ่ง
ที่แต่อยากสั่งรองเท้าเนี้ยดูดิ น่าใส่มาก
วิกวับตลับแก้ม อ๋อค่ะ ที่แต่ง มองบวมเพดาน ค่ะ พูดคุยกับแฟนๆได้เลยค่ะอิงฟ้าตื่นแล้ว
อ่ะมาแล้วแม่จ๋า มีท่าเต้นด้วยเดี๋ยวเต้นให้ดูแบบ
เออใช่เดี๋ยวน้อง
ไม่กลัว
พายุลงตรงนี้เลยอ่ะ
ต้องแบบ บิดยังไงอะ
แบบไม่ไปก็
อ่ะ ต้องค่ะ ปัง ลองใส่เสื้อก่อนได้เลยค่ะ
ปริยนุช
เดี๋ยวเราค่อยมาทาปาก
ใช่ค่ะหนูลองก่อน
ไปก่อนนะทุกคน
แน่ อ้าว
มันมีท่าเต้นนะเดี๋ยวเต้นให้ดู
ฮัลโหล
บาย
เปลี่ยนมา
เ
ไปเดี๋ยวลองใส่เสื้อก่อน
เต้นก่อน เราต้องเต้นให้เขาไป เอาไป ปั่นเทรนก่อน ท่าเต้นคือ
มาละ
อะไร
ยังเต้นไม่ถูก
5 6 7 8เฮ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 
เต้น
เฮเฮ เฮ เฮเฮเฮ
อุ้ยปังมากเท่หรอ
เฮ เฮเฮ เฮเฮ
เออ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 
เฮเฮโอ โอเอ
ไป
เอ
ไป
โอ โอเอเอโอโอโอเฮ
เออ
เอาไปปั่นกันด้วยนะ
โอเค
รู้แหละ